สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าจากชีวิตจริงค่ะ คลิปนี้นะคะก็ยังคงอยู่ในเรื่องราวของการตั้งครรภ์แล้วก็การเตรียมคลอดค่ะ ช่วงเวลาแห่งการรอคอยก็มาถึงเนาะช่วงเดือนที่เก้าค่ะ แต่ก็พอถึงเวลาที่หมอนัดเนี่ยค่ะ ลูกก็ยังไม่กลับหัวเลย ได้ถึงเวลาของเดือนที่จะคลอดแล้วนะคะ ลูกก็ยังไม่กลับหัว เสร็จแล้วก็ต้องรอคอยค่ะ ไปอีกหนึ่งอาทิตย์ ซึ่งคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดว่าหนึ่งอาทิตย์ต่อจากนี้ไปถ้า ลูกยังไม่คลอดก็จะต้องมีมาตรการถัดไปก็คือไม่เร่งคลอดก็ต้องผ่าคลอดแล้ว สรุปว่าสัปดาห์ถัดมามาเจอคุณหมอ ก็ยังไม่ปวดท้องยังไม่คลอด สรุปว่าคุณหมอนัด ไปคลอดเลยค่ะ โดย ใช้วิธีการเหน็บยา เหน็บยาที่ช่องคลอดนะคะ เพื่อที่จะให้ปากมดลูกเปิด แล้วก็พร้อมที่จะคลอดเองตามธรรมชาติได้ ซึ่งตัวเราเองเราเป็นความรู้ครั้งแรกเลย เพราะว่าเป็นลูกคนแรกเนาะ เป็นลูกคนเดียวเนาะ ว่าถ้าเกิดว่า ไม่ไม่ยอมปวดท้องคลอดเอง เนี่ยก็จะมีวิธีการเพื่อที่จะ เร่งเร่งการคลอดโดยใช้วิธีเหน็บยาในช่องคลอดนะคะ แล้วก็ปากมดลูกก็จะเปิด ซึ่งปากมดลูกเนี่ยจะค่อยๆเปิด ก็ใช้เวลานานพอสมควรค่ะ เหน็บยาเนี่ยตอนแปดโมงเช้า พอถึงโรงพยาบาลเนี่ยแปดโมงเช้า แปดโมงเช้าเนี่ยก็ เริ่มที่จะเหน็บยาในช่องคลอดแล้ว ไปคลอดอีกทีหนึ่งก็สี่โมงกว่าๆ สี่โมงเย็นเลยนะคะ ค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ มีความรู้สึก เอ่อ ทรมานดีเนาะ คือ ด้วยความที่ เป็น เป็นการคลอดลูก คลอดลูกแบบธรรมชาติเป็นครั้งแรก เราก็มีความรู้สึกว่า เราไม่รู้นะว่าการปวดท้องเนี่ยเป็นยังไง การปวดท้องคลอดเป็นยังไง ใกล้จะคลอดแล้วเป็นยังไง ซึ่ง การที่เรามีเพื่อนๆว่าที่คุณแม่เนี่ยอยู่เตียง เตียงใกล้กับเราอยู่ในห้องที่พร้อมที่จะเข็นเข้าห้องคลอดเนี่ย อีก สี่ห้า คนวันนั้นเนี่ยโอ้เด็กคลอดเยอะมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย คุณแม่ที่อยู่ข้างๆเนี่ย คือ เหมือนร้องไห้ ร้องไห้เยอะมาก แล้วความรู้สึกของเราก็คือมีความรู้สึกว่าใกล้หรือยัง ตัวเราเองเนี่ยใกล้หรือยังก็นอนเหมือนทำสติ คือมีน้องเนี่ย มีน้องเอ่อผดุงครรภ์เขาก็จะมา เอ่อ หายใจลึกๆ หายใจลึกๆ แล้วก็มันจะผ่อน ผ่อนคลายความเจ็บปวด จากการคลอดเนี่ย จากการ เอ่อ จากการปวดท้อง การปวดท้องเนี่ย การบีบของมดลูกเนาะ การปวดท้องเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการบีบของมดลูก น้องก็จะมาให้กำลังใจมาบีบมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หายใจลึกๆ แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจมันก็จะช่วยได้ สำหรับผ่อนคลายความเจ็บปวดซึ่งประเด็นตรงนี้เรามีความรู้สึกว่าเราทำตามนะ เราทำตามของเอ่อเจ้าหน้าที่ทำตามน้องผดุงครรภ์เนี่ยที่มาแนะนำเนี่ย ซึ่งในความรู้สึกของเราเรามีความรู้สึกว่า ได้ผลนะ ได้ผลจริงๆค่ะ คือหายใจเข้าให้ลึกที่สุด แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ซึ่งทำเป็นจังหวะจังหวะแบบนี้ค่ะ ทำให้เรามีความรู้สึกว่ามัน มันผ่อนคลายอาการเจ็บปวดได้ ได้ดีจริงๆนะ ในความคิดเห็นส่วนตัวคือได้อะทำให้ยับยั้งการ การที่มีความรู้สึกว่าเราเจ็บเราปวด แน่นอนอะ คน คนปวดท้อง เอ่อ ที่จะคลอดลูกเนี่ย มันแสนสาหัสนะ บอกได้เลย เรามีความรู้สึกว่ามัน มันปวดอะ มันปวดมากๆ และจนกระทั่ง เอ่อ เริ่มปวดมากขึ้น มากขึ้น จนกระทั่ง สี่โมงเย็นค่ะ ก็ เอ่อ ปากมดลูกเปิดพร้อมที่จะคลอด เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็เข็นเข้าห้องพยาบาล ห้องคลอด ก็ใช้เวลาไม่นาน เพราะว่าในความรู้สึกของตัวเองเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติตามที่ที่พยาบาลแนะนำเนี่ย เราเดิน เราเดินได้อย่างดีมากเลยนะ ถ้าปฏิบัติคือเรามีสตินะ มีสติในการที่จะคลอดเนี่ย เจ้าหน้าที่แนะนำอะไร พยาบาลแนะนำอะไรเนี่ย ถ้าเราทำปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เราผ่านจุดนั้นอะไปได้อย่างไวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงเวลาที่จะเบ่ง เราจะรู้ว่าเราจะเบ่งคลอดเนี่ย ตอนไหน แล้วพอเราพร้อมปุ๊บเนี่ย เราเบ่งสุด สุดใจเนี่ย เราจะคลอดไม่ยากเลย ที่สำคัญเลยนะ สติสำหรับตัวเองนะ มีความรู้สึกเลยว่าสติสำคัญมาก แล้วก็ความเจ็บเนี่ย ทุกคนเจ็บแน่นอน แต่ว่าการตั้งสติให้ได้ว่า ว่าเราจะต้องคลอดลูกนะ อะไรอย่างนี้ มันก็จะผ่านไปอย่างรวดเร็วนะ หลังจากที่คลอดแล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกว่ามันหายเจ็บไปเลยอะค่ะ เห็นลูกเนี่ย พยาบาลอุ้มลูกมาให้ดูเนี่ย มีความรู้สึกมันตราตรึงอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยนะ กับการที่เห็นหน้าเขาครั้งแรกเนี่ย เรามีความรู้สึกความเจ็บหายหายไปเลยอะค่ะ แล้วก็มันแทนที่ด้วยความรู้สึกแบบ จ้องหน้าลูกอะค่ะ มีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็มันก็ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของพยาบาลเขาต่อไป แต่ว่าแวบแรกที่เห็นเนี่ย เรามีความรู้สึกน้ำตาไหลนะ เพื่อนๆเป็นกันไหมคะว่าโมเมนต์เนี้ยค่ะ มันรู้สึกแบบทุกวันนี้ก็ยังนึกภาพณเวลานั้นอยู่ได้นะ ลูกเนี่ยผ่านไปเนี่ยสิบหกจะสิบหกแล้ว เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ยังยังจำภาพนั้นได้อย่างดีเนาะ เดี๋ยวแต่ว่าพอคลอดลูกเสร็จแล้วเนี่ย อีกแวบหนึ่งต่อมาเนี่ย เรามีอาการตกเลือด เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะเล่าในลำดับถัดไปนะคะว่าตกเลือดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ฝากติดตามต่อนะคะ สวัสดีค่ะ